มาถึงอยุธยาแล้วนะคะทุกคน
ประเดิมวัดแรกที่จังหวัดอยุธยาค่ะ
วัดราชบูรณะค่ะ
หลังจากลองท้องด้วยก๋วยจั๊บพระนครนะคะ เราเดินทางกันมุ่งหน้ามาที่วัดนี้ค่ะ ชื่อว่าวัดราชบูรณะนะคะ
มาค่ะ ต้องเช่าในพื้นในสวย แล้วก็มีสีดำสีดำ เออ
อยู่ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากที่พักด้วยเดินถึงค่ะ วันนี้นั้นใส่ขาสั้นมาค่ะ ไม่สุภาพ ถ้าเป็นกางเกงหรือว่ากระโปรงต้องเลยเข่าลงมานะคะ
ได้ผ้าถุงจากรถขายน้ำหน้าวัดนะคะ ยี่สิบ บาท เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะทุกคน ถึง หกโมงเย็นค่ะ
วัดราชบูรณะจัดเป็นหนึ่งในวัดที่ใหญ่และมีความเก่าแก่มากที่สุดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ สร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาในปีพศหนึ่งเก้าหกเจ็ดค่ะ วัดราชบูรณะมีชื่อเสียงแล้วก็ความโด่งดังมากในเรื่องถูกกลุ่มคนร้ายจำนวนหนึ่งลักลอบขุดกรุภายในพระปรางประธานในปีพศสองสี่เก้าเก้า แล้วก็ลักขโมยสมบัติจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะคะ ต่อมากรมศิลปากรเข้ามาทำการบูรณะขุดแต่งต่อภายหลังค่ะ พบทรัพย์สมบัติที่หลงเหลือแล้วก็เครื่องทองจำนวนมากมาย ปัจจุบันทรัพย์สมบัติภายในกรุนะคะได้ถูกเก็บรักษาไว้
ที่ห้องราชบูรณะ
ภายในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยาค่ะ อากาศวันนี้เย็นสบายนะคะทุกคน เป็นทริปที่ถูกใจนักท่องเที่ยวคู่รักของเราอย่างมากมายเลยค่ะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะบางตาค่ะวันนี้ แนนคิดว่าเพราะว่าที่จังหวัดอยุธยาเขามีหลายวัดให้เข้าชมนะคะ
ขึ้นได้มาหนึ่งระดับแล้วค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปต่อ
แต่ละวัดก็จะมีพื้นที่กว้างๆประมาณนี้เลยค่ะพอขึ้นมาถึงด้านบนค่ะทุกคนลมเย็นเย็นค่ะ
ค่ะ
สดชื่นมากๆ แล้วก็วิวก็จะแตกต่างออกไปอีกนะ จากมองด้วยสายตาที่ด้านล่างว่าสวยแล้วนะคะ พอขึ้นมาด้านบนอืมสวยไปอีกคนละแบบค่ะ
ไม่มีอะไรเหรอ
ด้านบนจะเป็นห้องเล็กๆค่ะ มีประวัติของวัดราชบูรณะนะคะ ด้านล่างที่มองลงไป เมื่อก่อนพี่ไกด์เขาบอกว่าเราสามารถลงไปได้ด้วยนะคะ
เราอยู่บนสุดที่วัดราชบูรณะนะคะ
วันแรกก็จะยังกระปรี้กระเป๋าอยู่นะคะ แต่เหลืออีกหลายวัดค่ะที่เราต้องไปในทริปนี้
ลูกทัวร์เราก็ใจมากเลยนะคะทุกคน สูงขนาดไหนก็ขึ้นค่ะ ไกด์สาวนี่เหนื่อยแล้ว
สถานีต่อไปรอติดตามนะคะ เราจะพาไปทานขนมอร่อยห้ามพลาดถ้ามาอยุธยาค่ะ